แต่ถ้าเป็นโควิดเนี่ยมันรักษาเป็นเดือนบางคนก็ลงปอดนะครับปอดหายบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโรคที่อันตรายเขมรก็ติดเยอะนะใช่ไหมเขมรก็ติดเยอะฟังข่าวนะครับก็ฝากพวกเราไว้ด้วยต้องช่วยกันดูแลด้วยนะครับอย่างที่คุณหมอเขาแนะนำแล้วต้องช่วยกันดูแลในส่วนนี้นะครับใครไปเข้าออกมาก็ต้องกันไว้มาจากที่อื่นเพราะว่าเราใช้ห้องน้ำด้วยกันห้องส้วมด้วยกันที่นอนด้วยมาคนเนี่ยเดี๋ยวมันติดหมดเหมือนบริษัทโดรนน่ะที่มันติดไวมากนะครับมันโรคที่แล้วฉีดวัคซีนยัง นะครับต้องช่วยกันต้องช่วยกันนะครับยิ่งบางทีมันไม่ออกอาการนะมันไม่ออกอาการต้องช่วยกันเราจะได้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับทำงานไป ก็ฝากไว้นะครับ ท่าน ดีนะ
นะมันทำให้เกิดการแพร่กระจายได้อย่างเร็ว นะครับเพราะนั้นอันแรกเลยทุกคนดูแลตัวเองก่อนดูแลครอบครัวก่อนนะแล้วก็มาดูแล แคมป์คนงานที่เราอยู่ นะครับเพราะว่าถ้าเกิด มีติดขึ้นมาเนี่ย หนึ่งพวกเราต้องหยุดงานเพื่อนต้องหยุดงานงานเราก็ต้องหยุดกันทั้งหมดนะมันก็พันถึงเรื่องของรายได้นะครับทีนี้สิ่งต่างๆที่ทางเจ้าหน้าที่ของโครงการบอกหรือว่าทางหมอบอก
คือสุ่มตรวจนะคะทำสวอบอะค่ะเรื่องโควิด ที่นี่ตั้ง เดือนที่แล้วก็มานะคะ แล้วก็มีน้องๆเข้ามาแนะนำหลายครั้งแล้วเหมือนกัน ก็คือวันนี้ก็คือมาย้ำเพิ่มก็คือถ้าเผื่อมีอาการไข้ไอ นะคะ แล้วก็มีเจ็บคอ น้ำมูกมีน้ำมูกใสหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็